วันนี้กูอย่างฮาเลย ไปออกรายการ แล้วคือเวลากูจะเยี่ยวอ่ะกูต้องเยี่ยวในห้องเพราะว่ามายืนเยี่ยวไม่ใช่มันไม่ไม่ใช่เรื่องนึกออกว่ามาเยี่ยวที่โถอ่ะ
เอาแล้ว
แล้วปรากฏว่ามันมีห้องน้ำอ่ะที่เข้าอ่ะห้องเดียว ที่เหลือเป็นโถฉี่ แล้วมันมีคนเข้ากูก็ถามแล้วกูปวดฉี่มาก ก็จะมาจะเข้ารายการแล้วแค่สิบนาทีอะมึง เขาก็บอกว่าชั้นสิบสองมีเพราะกูอยู่ชั้นสิบเอ็ด กูก็ปีนขึ้นไปในห้องไอ้บันไดหนีไฟ ก็ปีนก็ไปไปเข้าห้องน้ำเสร็จไอ้อ้นเขาก็พากูออกไปอีกทางหนึ่ง แล้วก็ลงกูก็ลงไปตามมันสักพักหนึ่งประตูเปิดไม่ได้ กูก็ว่าจะมาเปิดไม่ได้ มึงพากูมาถูกทางไอ้ตัวอ้นบอกแล้วพอเวลาตอนเปิดเดี๋ยวก็บอกว่าอาจารย์ผมพามาผิดฝั่งคือมันปิดแล้วมึงมาถึงบอกกูว่าผิดฝั่ง เสร็จแล้ววนกลับเข้าไปจะไปออกชั้นสิบสองออกไม่ได้ประตูล็อก คือล็อกทั้งสิบเอ็ดและสิบสองก็มาได้หนีไฟมันเปิดจากข้างในไม่ได้ เออแล้วมันพากูไปผิดทางต้องโทรไอ้อ้นโทรหาไอ้หมีรอบแรกโทรไม่ติดแล้วเวลาก็ใกล้จะออกรายการเต็มทีกูก็ติดอยู่ในทางบันไดหนีไฟกับมันสองคน อีที่ผายเขย่าอยู่นั่นออกไม่ได้โทรหาไอ้หมีไอ้หมีก็ไม่ได้ยินเสียงกูก็ว่าชิบหายแล้วสัญญาณไม่มีเหรอกูก็เลยโทรเรียกไอ้ปัดไอ้ปัดบอกอ้าวอาจารย์กูติดอยู่ตรงบันไดหนีไฟ ติดอยู่ตรงบันไดกูบอกว่าติดบันไดหนีไฟออกไม่ได้ เขาก็ไปตามวุ่นวายกันหมดเลยทีนี้เราก็พงรอพอมามากันเต็มไปหมดเขาบอกให้กูกลับไปที่ชั้นสิบสองเดี๋ยวเขาไปเปิดให้เขาจนขึ้นไปชั้นสิบสองเขามาบิดให้กูก็เดินออกมามากันเต็มเลยรอพงรอพอมาพอรอพอเสร็จเดินลงมาเสร็จเจ้าหน้าที่ถามออกมาได้แล้วใช่ไหมคะใช่จะกูออกมาแล้ว ไอ้อ้นพากูไปผิดทางไอ้ที่ผาย พากูไปติดอยู่ในบันไดหนีไฟแล้วเราจะเข้ารายการแล้วแล้วเขาเขาไปนั่งกันในโต๊ะรายการหมดแล้วแล้วกูเดินเข้าไปทีหลังอ่ะ ดีแล้วเขาไม่ถามกูว่าไปไหนมา ไอ้ที่ผายเนี่ยออกอ่ะอ่ะเล่าให้เขาฟังอับอายขายขี้หน้าประชาชี
แหมอยากต้องมีเรื่องอะไรต้องมาจนภัยสักหน่อยแล้วนะอาจารย์
แล้วหาถูกตัวด้วยนะปกติคนที่ไปกับไอ้กูคือไอ้หมี ไอ้หมีนี่จะเป็นคนพากูไปเข้าห้องน้ำทุกทีจะไปไหนมาไหนมันจะเป็นไปครั้งนี้บอกอาอ้นพาอาจารย์ไปกูเนี่ยชะงะกูเนี่ยเริ่มมีลางสังหรณ์ไล่อ้นไปอะกูเนี่ยกูว่าต้องมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นกับกูแน่นอน มีซิจริงไอ้ที่ผายเพราะปกติมันไม่เคยตามกูไปกับสองคนไงปกติจะเป็นไอ้หมีเป็นคนพากูไปไอ้อ้นไปครั้งแรกได้เรื่องเลย
อาจารย์บอกคราวหน้ากูไม่ไปกับมึงแล้ว อาจารย์ต้องควรให้โอกาสกับเขานะครับ
ประสบ ประสบการณ์เนี่ยเรียนรู้ไว้ไปกับกูกูจะกูจะเป็นคนไม่จำอะไรเลยมึงเพราะกูจะเป็นคนโฟกัสจุดอื่นก่อนเพราะฉะนั้นกูจะเป็นคนที่มันจะมันจะไม่โฟกัสอะไรเพราะนั้นมึงต้องโฟกัสแทนกูเพราะฉะนั้นเวลามึงไปทางไหนเข้าทางไหนออกมึงต้องจำทางให้ได้เพราะกูจะไม่จำนะ เพราะฉะนั้นเวลาไปไหนมาไหนกูจะต้องจำให้แม่นนะจำให้แม่นนะเรียบร้อยสรุปกูเป็นผู้ประสบภัยเดินขึ้นเดินลงอาจารย์เดี๋ยวกลับไปชั้นสิบสองอ่ะกูกลับไปชั้นสิบสองเดินกลับไปใหม่อาจารย์สิบสองไม่ได้เดี๋ยวย้อนกลับไปสิบเอ็ดอีกทีหนึ่งกูก็ต้องย้อนกลับไปสิบเอ็ดอีกทีเหมือนกันสักพักหนึ่งอาจารย์เดี๋ยวผมขึ้นไปดูกลับว่าได้ไหมทีนี้กูยืนระหว่างกลางเลยระหว่างกลางสิบเอ็ดกับสิบสองรอเรียกทีเดียวตรงไหนไปกูค่อยไปตรงนั้น กูไม่ไหวเดินแล้วกูเหนื่อยละขึ้นขึ้นลงลงไอ้ชิบหาย
รอบหน้ามีไหมฮะอาจารย์กะอ้น รู้
ครับแล้ววุ่นวายมากอะไรรู้ไหมครับถามปัดดิบอกพี่ยามห้องนี้แน่เลยพี่
นี่ไม่ตอนแรกอาจารย์บอกมาโทรมาหน้าหัวชิบหายแล้วประตูทางหนีไฟเขาไม่น่าล็อกนะอาจารย์กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเออพี่ครับ ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
แล้วประเด็นคือกูไม่รู้ว่ามันฝั่งไหนไงประเด็น
แล้วผมเคาะทุกประตูที่มีถามปัดดิผมเคาะทุกประตูเลยใช่ประตูนี้ไหมอาจารย์อาจารย์อาจารย์อย่างเงี้ย
สรุปต้องกลับไปที่ชั้นสิบสอง
ใช่ครับ
แล้วไปออกชั้นสิบสองแล้วกูก็ลงมาชั้นสิบเอ็ดอีกรอบหนึ่ง
แล้วแล้วคนไปตามอาจารย์กี่คนวะสี่ห้าคน
แล้วกูที่กูกูซีเรียสคือจะเข้ารายการแล้วมันอีกแค่ประมาณห้านาทีอะมึง กูแบบโอ๊ยตายแล้วถ้ากูเข้ารายการไม่ทำให้กูติดบันไดหนีไฟอยู่แล้วไปเข้ากลางรายการเบรกสองอย่างเงี้ย แล้วก็กูไปเล่าให้เขาฟังในโต๊ะว่าเกิดจากการที่กูไปติดอยู่ตรงบันไดหนีไฟจะอายขนาดไหนวะดูดิ โอ๊ยงงกูเลยแบบปวดหัวกระบาล
อ้นมีอ้นมีตำนานแล้ว
มีตำมีตำนานมีตำนาน
และไอ้อ้นมานึกได้มานึกได้ตอนไหนตอนที่ปิดประตูไปแล้ว เพิ่งมานึกได้แล้วเปิดประตูไม่ได้มึงอาจารย์ผมมาผิดทางอีชิบหาย
ขอโทษครับ
กูแล้วแบบโอ๊ย พากูไปหลง ความชิบหายได้เกิดขึ้นกับกูแล้ววันนี้
ไม่มี
ในชีวิตกูไม่กูไม่คิดเลยว่ากูจะไปติดอยู่ตรงบันไดหนีไฟ
จริงๆถ้ามันมีแค่เรารู้สี่ห้าคนแค่นี้
แล้วมันเป็นทางปิดอ่ะมันไม่มีรูระบายกูหารูระบายไม่เจอกูรู้สึกว่าทำไมมันอึดอัดขึ้นเรื่อยๆวะมันอึดอัดขึ้นเรื่อยๆวะกูก็แปลกใจทั้งที่ได้ยืนอยู่แป๊บเดียวแต่รู้สึกอึดอัดมากอ๋อกูรู้สึกอึดอัดไอ้อ้น
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ว่าอึดอัดอากาศ ที่ที่หาย
พิจารณา
พากูมาผิดทาง
เออ อะไรนะยังจะมีโอกาสอีกเหรอ
อาจารย์จำไว้นะครับถ้าเกิดไฟไหม้มีแอดมินสี่คนเนี่ยอาจารย์อยู่ทางหนีไฟอย่าเลือกไอออนเด็ดขาดต้องเลือกต้องเลือกเออไม่ต้นกล้าก็ปัดหรือก็ผมครับ
อาจารย์ผมผมจบ
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนอื่นจะไว้ใจได้หรือเปล่าที่ผาย
อาจารย์ผมจบสถาปัตย์มาครับ
<laughs> เดี๋ยวครั้งหน้าปล่อยไปไก่ปัดกูว่าติดหนักกว่าเดิม
อ้าว เอ้ยไม่แน่นะติดหนักกว่าเดิม
กูว่าต้องเรียกดับเพลิง โอ้ยอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด
อันนั้นได้ไหมครับ
ได้แล้วเปิดแล้ว
อาจารย์ครับ นี่ครับ ที่อาจารย์ที่เขาให้เซ็นนะครับรออาจารย์เซ็นอย่างเดียวครับ
ได้แล้วจะเส้นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวผมให้เซ็นครับแป๊บนึงครับ นี่ครับเซ็นตรงนี้ได้เลยครับ
พระอาจารย์ตะวันถวายเงินหนึ่งล้านบาทและทองคำหนักสิบเอ็ดบาทแด่หลวงพ่ออินทร์ถวายโอ้สาธุอนุโมทนา
อันนี้ครับครู
เช็คอะไรหมดดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้วครับอาจารย์
ลองไปเช็ค wording อีกทีหนึ่งนะ
ได้ครับ
เช็ครายละเอียดดูอีกทีหนึ่งเผื่อมีตัวอักษรผิดอะไรผิด ลองดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนี่ยเราส่งให้พวกนี้ลองช่วยดูก็ได้
แต่นี้ส่งไปก่อนแล้วบอกว่าแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งขอเช็คอีก
ไม่ต้องยังไม่ต้องส่งเนี่ยเช็คกันก่อนแล้วถ้าเราโอเคแล้วก็ส่งเลยไม่มีใครมีประเด็นอะไร
แต่อย่าให้มีรอบสอง
ได้ครับ
แล้วถ้ามีรอบสองอย่าให้มีรอบสาม
ถ้าไม่มีโทรศัพท์ทำยังไงกูก็ติดอยู่ในนั้นแหละมาเจอกูอีกทีก็เป็นกระดูกแล้วกูบอกเลย
โอ้โห อาจารย์มันยาวนานขนาดนั้นแหละ
ก็มันไม่น่ามีใครมาเจอกูดูทรงแล้วอ่ะ แล้วลึกลับมิดชิดมาก
อาจารย์ปีนเขาอาจารย์ยังผ่านมาได้เลยนะฮะ
เฮ้ยมันน่าเอ้ยน่ากลัวจริงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะแม่งบีบกับเวลาที่อาจารย์จะออกรายการก็หาอยู่เฮ้ย แล้วประเด็นคือมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่แบบว่ามันออกจากทางหนีไฟไม่ได้
ไม่แล้วประตูหนีไฟอ่ะถ้าไม่มีคนมาเปิดอ่ะมันเปิดไม่ได้เพราะเขาป้องกันคนเปิดจากข้างในคือเวลาเปิดเข้าไปแล้วเขาไม่ให้ออกไงเพราะว่าเขากลัว
อ๋องั้นทางหนีไฟก็คือหนีเข้าไปเลยไอ้หนีออกไปเลย
ใช่แล้วก็ออกไปต้องออกไปข้างล่างสุดเลยถึงจะเปิดได้ เพราะเขาจะไม่ให้เข้าระหว่างชั้นไง
ครับ
ต้องไปออกนู่นเลยชั้นหนึ่งเลยจ้ะแล้วกูก้มลงไปมองเงี้ยโอ้ยตายแล้วถ้ากูเดินลงไปตรงนี้กูกลับเข้ามารายการไม่ทันแน่ สิบเอ็ดชั้นน่ะมึงกูมองลงไปมีแต่บันไดกูไม่เห็นพื้นเลยอ่ะ
อานิจจัง